สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ มาพูดถึงเรื่องข้าวมะลิ105นะครับทำไมเราถึงทำให้ ข้าวมะลิ105เนี่ย ได้ไร่ละ60ถังเนี่ย ยากนะครับ มันก็มีประเด็นหลักๆอยู่ไม่กี่ข้อนะครับที่เราไม่สามารถทำมะลิ105ได้60ถังนะครับต่อไร่ ข้อแรกที่ผมจับประเด็นได้เลยนะครับ น้ำครับน้ำ ไม่ใช่น้ำในตอนแรกนะครับไม่ใช่น้ำในตอนที่ข้าวเล็กๆหรือข้าวระยะกลางปีไม่ใช่นะครับ น้ำในระยะบั้นปลาย ช่วงที่ข้าว จะแต่งตัวออกรวงครับ ถ้า น้ำสมบูรณ์หรือว่าดินชื้นดินเฉาะแฉะไปเรื่อยๆสมบูรณ์แบบไม่ได้แบบ ลมโยกปุ๊บแห้งปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่นะครับถ้าแบบนี้ ส่วนใหญ่มันไม่ได้นะครับ แล้วอีกประเด็นหลักๆที่เราเจออีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรา ใส่ปุ๋ย กับฉีดยาค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับเมื่อข้าวมะลิ105เนี่ยอยู่ในระยะ เดือนกันยาเนี่ยส่วนใหญ่มันสูงครับมันสูง และประมาณ20ตุลาเนี่ยประมาณ 15-20 ตุลาเนี่ย เราจะต้องฉีดยานะครับแต่ มันยากลำบากมากนะครับ เพราะว่าข้าวมันสูง ท่วมหัวยื่นมือการฉีดยาก็ลำบากนะครับการใช้โดรนก็เกิดปัญหาล้มอีกนะครับเพราะว่าข้าวมันสูงนะครับมันไม่ใช่แบบข้าวเตี้ยๆนะครับ ก็เลยทำให้การบำรุงหรือการดูแล ในช่วงบั้นปลายหรือว่าท้ายเนี่ย มันไม่ดีเท่าที่ควรครับ จึงทำให้ผลผลิตเนี่ย มัน ไม่ได้ถึงจุดที่เราอยากจะได้กัน นะครับ ไอ้ช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรครับมะลิเนี่ยช่วงแรกนี่คือน้ำจะมีหรือว่าไม่มีเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ก็คือให้ ข้าวมะลิเนี่ยตอนแรกไม่มีน้ำเนี่ย ฝนทิ้งช่วงบ้างมาบ้างทิ้งช่วงบ้างมาบ้างเนี่ยมันก็ยังทำให้เราเนี่ย ยังอรุ่มอร่วยดูแลไปประงบประงมไปได้เรื่อยๆถูกไหมครับ แต่ เมื่อ ข้าวกำลังจะแต่งตัวกำลังจะตั้งท้องเนี่ย หรือว่าออกรวงไปแล้วเนี่ย บำรุงปุ๋ยบำรุงยาทางใบก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ แถม ปัญหาที่เราเจออีกเรื่องหนึ่งคือมันล้มอีกครับมันล้มในตอนที่มันกำลังออกรวงสร้างน้ำนมนี่คือถ้าล้มตอนนี้ยิ่งทำให้เราไม่ได้ผลผลิตใหญ่เลย นะครับอันนี้ก็เป็น ปัญหาที่ผมวิเคราะห์ได้นะ ตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาครับตอนแรกเราก็แค่ ดูแลเรื่องหญ้ากับข้าวแค่นั้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรนะครับเพี้ยไฟเราก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันมาในช่วงระยะข้าว10กว่าวัน20กว่าวันเนี่ยมันจะเริ่มมีเป็นเพี้ยไฟนะครับเราก็ฉีดผสมกับยาฆ่าหญ้าใช่ไหมล่ะเราเข้าใจตรงจุดนี้หรือบางทีถ้าดินชื้นไม่สามารถใส่ปุ๋ยทางดินได้เราก็อาจจะฉีดทางใบได้นะครับฉีดบำรุงทางใบไปช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดีปกติได้ คือมันง่ายครับการดูแลในช่วงข้าวสูง100เซนติเมตรหรือว่า110เซนติเมตรดูแลง่ายฉีดยาง่ายนะครับใส่ปุ๋ยก็ง่ายหลังจากมันสูงประมาณ160แล้วนี่แหละครับ ปัญหามันเริ่มหยาบเริ่มยากนะครับ และหนอนม้วนใบถ้าเราไปใส่ปุ๋ยในช่วงแรกเร่งมากเนี่ย หนอนม้วนใบระบาดเนี่ย ยิ่งฉีดยาไม่ตายใหญ่เลยครับ เพราะว่าข้าวมันสูงการฉีดการอะไรก็เหมือนฉีดป้องกันให้มันมีกลิ่นแค่นั้นเองมันไม่ได้ฉีดเพื่อฆ่านะครับ อันนี้ก็คือประเด็นที่เรา สามารถมองออกนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการบำรุงจะดีจะมากจะน้อยนะครับมันอยู่ที่1คุณทำให้ข้าวไม่ล้มได้ไหมนะครับอย่างแรก2คุณหาเวลาช่วงจังหวะที่คุณจะฉีดยาครบโดสหรือเปล่าครบกำหนดครบสิ่งที่จะต้องฉีดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็3เนี่ย ตอนออกรวงเนี่ยเราเจอ ฝนตกหนักพายุเข้าลมพัดล้มหรือเปล่า ถ้าล้มลมพัดแรงฝนตกหนักเรียบร้อยครับยังไงก็ไม่ได้ผลผลิต ไม่มีทางได้ครับไร่ละ60ถัง ไม่มีทาง เพราะว่าข้าวมันล้มไปแล้วครับมันนอนราบน้ำในช่วงระยะกำลังสร้างน้ำนมคราวนี้มันก็จะได้แต่ข้างบนนะครับข้างล่างก็เน่าหมดครับทยอยเน่าเน่าเน่าไปหมด นี่แหละครับประเด็นนะครับฉะนั้นหว่านข้าวบาง หว่านข้าวหนา หว่านข้าวพอดีผมก็ทำคลิปบอกไปแล้วไงครับว่า ไอระยะแรกเนี่ย คุณจะหว่านข้าว บางนะครับเพราะว่าทันต้นปีเนาะแล้วระยะกลางเนี่ยคุณก็จะหว่านข้าวพอดีพอดีนะครับก็คือหนาขึ้นมาหน่อยและระยะท้ายก็ทำคลิปไปแล้วว่าหว่านให้หนาเพราะว่าอายุการแตกกอมันไม่มีอายุมันสั้นเน้นจำนวนที่หนา ปุ๋ยยาใน การดูแลก็คือใส่เต็มโดสอยู่แล้วครับพวกที่ทำทีหลังเพราะว่าต้องเร่งให้มันทันนะครับ ไม่งั้น มันก็ ไม่ได้ครับไม่ได้ผลผลิตไม่ได้เป้าที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเจอกัน นะครับแต่ไอ้เรื่องหลักๆที่เราไม่ได้จริงๆคือมันล้มนะครับ เราทำมะลิยังไงให้มันเตี้ยล่ะครับก็ต้องจำกัดการเพาะปลูกถูกไหมล่ะครับจำกัดการเพาะปลูก จำกัดเวลานะครับให้อายุมันสั้นลง แต่ก็ไม่ได้เห็นไหมครับมันก็ไปติดปัญหาว่าถ้าเราปลูกช้า ก็ติดปัญหาเรื่องน้ำนะครับปลูกช้า เราไม่ได้ต้นเราไม่มีน้ำรอแต่น้ำฝนก็มีปัญหาเรื่องน้ำอีกปลูกช้าก็ไม่ได้ นะครับบางทีปลูกช้าฝนดีน้ำดีน้ำท่วมอีกเนี่ยมันก็เป็นปัญหา ระบบการจัดการด้วยนะครับระบบการจัดการพื้นนาเราด้วยแล้วก็มันจะทำให้พื้นนาเราดีเลยเพื่อจะทำข้าวมะลิ105เนี่ย มันก็ไม่ได้ครับมันไม่คุ้มเพราะว่าปีหนึ่งเราทำได้ครั้งเดียวนะครับข้าวมะลิปีหนึ่งเราทำครั้งเดียวเราไม่ได้ทำนาปังด้วยนี่ครับ มันถึงได้น่าลงทุนขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ ก็คือเราทำปีละครั้งนะครับเราก็ทำ ตามชะตากรรมฟ้าฝนนะครับก็คือวัดดวงได้มากก็ถือว่าได้มากได้น้อยก็คือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับที่ว่า ฝนมาดี จังหวะการเพาะปลูกได้นะครับเช่นหว่านไปแล้วปั่นกบคุมแห้งฝนตกหรือหว่านไปแล้วปั่นกบฝนตกอันนี้เรียกดวงดี เขาเรียกว่าสภาวะน้ำดีแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ากลางๆเนี่ยคุณจะมี ความสามารถในการดูแลเรื่องหญ้ากับสภาวะแล้งแล้วประคองต้นข้าวให้มันรอดได้แค่ไหนอันนี้ก็เป็นความสามารถของพวกคุณเองนะครับไม่ใช่ ฟ้าฝนแล้วนะครับคือบางทีฟ้าฝนมันแล้งเนี่ยถ้าคนดูแลหรือประงบประงม รักษาหรือว่าดูแลประงบประงมมันมาเนี่ยสามารถรอดแล้งได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำนะเพราะว่าผมทำมาแล้วครับคือสภาวะแล้งแดงเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยข้าวไม่ตายนะครับแต่คุณต้องเข้าใจมันว่าคุณจะต้องบำรุงทางใบด้วยอะไรเช่นกรดอะมิโนก็มีนี่ครับก็ฉีดไปเลยครับกรดอะมิโนฮิวมิกเนี่ยกรดอะมิโนกับฮิวมิกเนี่ยมันช่วยให้ข้าวทนแล้งได้นะครับ หรือพวกธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ยไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องฉีดเลยก็ได้เพราะว่าข้าวมันค่อนข้างจะไม่ได้รับน้ำอยู่แล้วแล้วการฉีดปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยอาจทำให้มันเน่ายุบได้ผมถึงได้พูดไงว่าปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยทางใบให้ฉีดในขณะที่พืชมีน้ำหรือชุ่มชื่นหรือว่าแค่ดินชื้นๆไม่สามารถใส่ปุ๋ยทางดินได้นะครับอันนี้ก็คือปัญหา ฉะนั้นถ้าคุณทำให้มันรอดได้นะครับข้าวจะแข็งมากนะครับแล้ว อาจจะไอช่วงจังหวะที่มันแล้งเนี่ยมันเป็นผลดีทำให้ต้นข้าวคุณแจ้แคะกันไม่สูงหรือว่าไม่ยาวเกินกำหนดด้วยนะครับก็เหมือนการชะลอให้มันหยุดการเจริญเติบโตนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณมอง นะครับ ก็มีคำถามอะไรก็สามารถพูดคุยเขียนได้นะครับก็อันนี้เราอธิบายให้ฟังวิเคราะห์จาก ส่วนตัวของผมเอง 1น้ำไม่พร้อมนะครับ 2ข้าวล้ม 3การบำรุงไม่ครบโดสไม่ครบจังหวะเพราะว่าข้าวมันยาวไปนะครับกับอีกหลายๆเรื่องอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ